ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ความตึงเครียดมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้ว ใครชักศึกเข้าบ้าน พบคลังแสงฝ่ายต้านรัฐบาลทหารพม่าใจกลางเมืองแม่สอด สถานการณ์ชายแดนภาคตะวันตกของไทยตกอยู่ในสภาวะที่สุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมาก และก็ได้มีการพบแหล่งผลิตอาวุธสงครามของกองทัพ PDF อยู่ใจกลางเมืองแม่สอดจังหวัดตากเลยทีเดียวแต่ผู้ผลิตนั้นไหวตัวทันหนีไปได้ ส่วนที่แม่ระมาดเจ้าหน้าที่รวบสามผู้ต้องหาที่ค้าอาวุธสงครามและได้ของกลางเป็นจำนวนมาก ล่าสุดอดีตนักการเมืองพรรค เอ็น แอล ดี จากทวายได้ป่วยเป็นมะเร็งและเสียชีวิตหลังหนีการจับกุมของทหารพม่ามาหลบอยู่ในประเทศไทย Karen Information Center รายงานว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้พบแหล่งผลิตอาวุธสงครามของกองกำลังติดอาวุธฝ่ายต่อต้านหรือ PDF เพื่อนำไปใช้สู้รบกับกองทัพพม่าโดยบังเอิญในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในตำบลแม่ปะด้านฝั่งตะวันออกของตัวเมืองแม่สอด เหตุดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องจากเหตุไฟไหม้ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในตำบลแม่ปะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลอำเภอแม่สอดสามารถดับไฟได้แล้ว จึงเข้าตรวจสอบบ้านในละแวกที่เกิดเหตุและพบว่าภายในบ้านหลังหนึ่งมีอาวุธสงครามที่กองกำลัง PDF ใช้สู้รบกับทหารพม่า รวมไปถึงอุปกรณ์สำหรับใช้ผลิตอาวุธสงครามเหล่านั้นอีกเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่พบตัวผู้อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าว ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประจำอำเภอแม่สอด ได้เข้าไปตรวจสอบหาหลักฐาน และก็ได้มีการนำตัวคนสัญชาติพม่าที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงบ้านหลังนี้ไปสอบสวน แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการหาตัวขบวนการผลิตอาวุธสงครามกลุ่มนี้ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่มั่นใจว่าอาวุธสงครามที่พบนั้นมีความเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าหรือกองกำลัง PDF และเหตุไม่สงบต่างๆที่เกิดขึ้นในพม่าอีกด้วย สำนักข่าวมิสซิมาซึ่งนำเสนอข่าวเดียวกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม และก็ได้ลงภาพแผนที่ของบ้านที่ถูกใช้เป็นสถานที่ผลิตอาวุธสงครามที่ถ่ายจาก Google Earth พบว่าตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งไม่ห่างจากโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สถานีขนส่ง รวมไปถึงโรงพยาบาลนครแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนลมากนัก นอกจากจะพบแหล่งผลิตอาวุธสงครามกลางเมืองแม่สอดแล้ว ช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ก็ได้ร่วมกันจับกุมผู้กระทำผิดตามพรบอาวุธปืนที่จุดตรวจทหารพรานบ้านห้วยแห้งหมู่ที่เก้าตำบลคะเนจื้อและได้ของกลางเป็นอาวุธสงครามจำนวนมากหลายรายการด้วยกัน ประกอบไปด้วย หนึ่ง แหนบกระสุนสำหรับใช้กับแมกกาซีนปืนพกจำนวน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ชิ้น สอง แหนบรับแรงถอยสำหรับปืน เอ็ม สิบหก จำนวน ห้าร้อย ชิ้น สาม แหนบนกปืนสำหรับใช้ประกอบชุดเครื่องลั่นไกปืน เอ็ม สิบห้า จำนวน สามร้อย ชิ้น สี่ สลักกระเดื่องอัตโนมัติสำหรับใช้ประกอบชุดเครื่องลั่นไกปืน เอ็ม สิบห้า จำนวน แปดร้อย ชิ้น และ ห้า รถตู้ส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ทะเบียน หนึ่งกไก่งองู สี่สี่หนึ่งเก้า กรุงเทพมหานคร และก็พบผู้ต้องหา สาม ราย มีนายมานะกิ่งคำ อายุ สี่สิบแปด ปี นายการกวินศรีริน อายุ ยี่สิบสอง ปี ทั้งคู่นั้นสัญชาติไทย และนางซิวซิวแซด อายุ สี่สิบ ปี สัญชาติพม่า ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย และในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สื่อในพม่าที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี ของพรรค เอ็น แอล ดี ต่างเสนอข่าวการเสียชีวิตของอูมินซาน อดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรปศุสัตว์และชลประทานภาคตะนาวศรีที่เพิ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งด้วยวัย หกสิบแปด ปีด้วย อูมินซานเป็นชาวเมืองลองหลงจังหวัดทวาย และได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาภาคตะนาวศรีสังกัดพรรค เอ็น แอล ดี ทั้งจากการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่หลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อูมินซานได้หลบหนีการจับกุมของสภาบริหารแห่งรัฐหรือ เอส เอ ซี แอบหนีเข้ามาอาศัยอยู่ยังสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ส่วนบ้านของเขาในเมืองลองหลงถูก เอส เอ ซี อายัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันหนึ่ง จังหวัดทวาย ภาคตะนาวศรี มีพื้นที่ติดกับชายแดนภาคตะวันตกของอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทยนั่นเอง กองกำลัง PDF คือใคร ยิ้มกลางสายฝนโดยศรีนาคาเชียงแสน สายฝนพรั่งพรูตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมา ไม้ใหญ่เริงร่า ทุ่งหญ้าขจี ลำธารหลากร้อยสายที่เคยแห้งขอดหลับไหล กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พร้อมๆกับช่วยเติมพลังให้กับสรรพชีวิต ท่ามกลางสภาพป่าดิบชื้นที่แสนจะโรแมนติก แต่แท้ที่จริงแล้วชีวิตที่นี่ไม่ได้ง่ายนัก วันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า พวกเขาถูกปลุกด้วยเสียงนกหวีดเพื่อเข้าสู่สนามฝึก ท่ามกลางแสงแดดร้อนระอุ สลับกับสายฝนกระหน่ำของฤดูมรสุม เพื่อสร้างความพร้อมทางกายและความเข้มแข็งในจิตใจ เหนื่อยในสนามฝึกดีกว่าถูกฆ่าตายในสนามรบ พวกเขาเลือกแล้วที่จะทิ้งชีวิตในเมืองอันสุขสบาย หันมาจับอาวุธเพื่อสู้กับเผด็จการทหารเมียนมา นี่คือหนุ่มสาวแห่งกองกำลังพิทักษ์ประชาชน หรือ The People's Defense Force ที่รู้จักกันในนาม PDF นั่นเอง กองกำลังน้องใหม่ของโลกที่ก่อตั้งโดยรัฐบาลเงาของเมียนมา หรือรัฐบาลสามัคคีแห่งชาติ The National Unity Government หรือ เอ็น ยู จี โดยมีการประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะประกาศตัวอย่างเป็นทางการ ด้วยการเผยแพร่ภาพการสวนสนามของกลุ่มคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ที่เข้ารับการฝึกทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จากการติดตามข่าวสารการจัดตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนกลุ่มนี้ พบว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหวอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มแรกมีการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกองกำลังเอกภาพหรือ Unit Defense Force ยู ดี เอฟ แล้วจึงค่อยๆพัฒนาตัวตนชัดเจนขึ้นจนกลายมาเป็น PDF ในเวลานี้ กำลังพลเหล่านี้ส่วนใหญ่คือคนหนุ่มสาวทั้งชายหญิงชาวเมียนมาที่ออกมาเคลื่อนไหวแบบสงบสันติตามแนวอารยะขัดขืนหรือ ซี ดี เอ็ม ในห้วงแรกๆหลังจากการรัฐประหารใหม่ๆจากการสั่งให้ใช้กำลังเข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาดรุนแรงจนผู้ประท้วงบาดเจ็บล้มตายไปเป็นจำนวนมากทำให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้ต้องเปลี่ยนความคิดเพราะสันติอหิงสาอย่างเดียวคงที่จะไม่สามารถเอาชนะระเบิดและกระสุนปืนของฝ่ายทหารได้ จึงเกิดขบวนการใต้ดินได้มีการชักชวนกันเข้าไปฝึกเป็นทหารกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆ ตั้งแต่กองทัพเอกราชคัชชินและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง รวมทั้งเข้าฝึกกับชนกลุ่มน้อยกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่อยากแสดงตัวเพราะไม่อยากเสียบทบาททางการเมือง คนหนุ่มสาวเหล่านี้อายุเฉลี่ยตั้งแต่ สิบแปดถึงสี่สิบ ปี ซึ่งเรียกได้ว่ามีตั้งแต่คนหนุ่มถึงคนวัยฉกรรจ์ พวกเขาทั้งชายหญิงมาจากหลากหลายสถานะต่างชนชั้นในสังคม ตั้งแต่นักเรียน นิสิต นักศึกษา อดีตครู หมอ พยาบาล ดารา นางแบบ หรือคนดังในสังคม ยันไปถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานพลเรือนของรัฐบางส่วน พวกเขาทยอยหลบหนีจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่รัฐ ผ่านการจัดตั้งและประสานงานของเครือข่ายใต้ดินที่ตั้งขึ้นใหม่ เพื่อนำพาเข้าสู่สนามฝึกในพื้นที่ป่าเขาเขตอิทธิพลของกองกำลังชนกลุ่มน้อย โดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ การต่อสู้เพื่อประชาชนและโค่นล้มอำนาจเผด็จการทหาร พวกเขามีตัวตนอยู่จริงๆ สู้จริงๆ ตายจริง แม้ว่าเวลานี้ฝ่ายทหารเมียนมาได้ประกาศให้ PDF และ เอ็น ยู จี กลายเป็นกลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธไปแล้ว แต่เชื่อได้ว่าพวกเขายังสู้ได้อีกนาน อย่างน้อยก็ทำให้ทหารเมียนมาปวดตับไปได้อีกระยะหนึ่งนั่นเอง การชักศึกเข้าบ้านของคนไทยบางคนอาจจะสร้างปัญหาด้านความมั่นคงอย่างมากมายมหาศาลตามมานั่นเอง แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด แชร์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพเพื่อแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ